ร้อยตรีสรมงคล มงคลสิริ รองผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีเยี่ยมชมและให้กำลังใจนักเรียนนักศึกษา วิทยาลัยอาชีวศึกษาอุบลราชธานี ที่จำหน่ายผลิตภัณฑ์เค้กคุกกี้ ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ จุดจำหน่ายฟู้ดพาร์คชั้น สาม หลังจากเป็นประธานในพิธีเปิดกิจกรรมเรียนดีมีความสุขสู่อนาคตที่สดใส โดยความร่วมมือระหว่างกระทรวงศึกษาธิการ กลุ่มบริษัทเซ็นทรัล และบริษัทเซ็นทรัลพัฒนาจำกัดมหาชน ณ ลานต้นคริสต์มาส ณ ศูนย์การค้าเซ็นทรัลอุบลราชธานี ว่าที่พันตรีอดิศักดิ์น้อยสุวรรณ ผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมให้กำลังใจ พี่น้องทหารที่ปกปักรักษาอธิปไตยของราชอาณาจักรไทย บริเวณชายแดนในพื้นที่สามเหลี่ยมมรกต ณ จังหวัดอุบลราชธานี ในโอกาสเทศกาลปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และได้นำความปรารถนาดีของพี่น้องชาวอุบล และชาวไทยทุกคน ให้กำลังใจพี่น้องทหารหาญ ผู้เป็นดั่งรั้วของชาติ ที่ปฏิบัติหน้าที่ปกป้องอธิปไตยของไทยอย่างเต็มความสามารถในทุกคืนวัน นางสาวพิทยาชัยสงคราม นายกเทศมนตรีนครอุบลราชธานีพร้อมคณะผู้บริหาร ทีมพยาบาล เจ้าหน้าที่สาธารณสุขเทศบาล และอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้าน ลงพื้นที่เยี่ยมเยียนและให้กำลังใจผู้สูงอายุ และผู้ป่วยติดเตียง จำนวน สี่ ราย ในเขตพื้นที่ศูนย์บริการสาธารณสุข สอง หนองบัว พร้อมให้คำแนะนำในการทำกายภาพบำบัด การดูแลกิจวัตรประจำวัน รวมถึงแนวทางการฟื้นฟูสมรรถภาพร่างกาย เพื่อส่งเสริมให้ผู้ป่วยมีสุขภาพที่แข็งแรงขึ้น และสามารถใช้ชีวิตประจำวันได้ดี นางสาวพิทยาชัยสงคราม นายกเทศมนตรีนครอุบลราชธานี พร้อมด้วยสมาชิกสภาเทศบาล และทีมสำนักการช่างเทศบาล ลงพื้นที่ติดตามความคืบหน้า และความเรียบร้อยของการดำเนินการปูผิวจราจร บริเวณถนนสุริยาตช่วงสี่แยกปั๊มน้ำมันบางจาก ถึงสี่แยกสถานีตำรวจ ตามโครงการปรับปรุงผิวทางแอสฟัลต์คอนกรีตถนนสุริยาตการปูผิวทางในครั้งนี้ เลือกดำเนินการในช่วงค่ำ เพื่อลดผลกระทบต่อการจราจรให้น้อยที่สุด สร้างความสะดวกให้แก่ประชาชนที่ใช้เส้นทางในพื้นที่ นายภพภูสมปอง ประธานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุบลราชธานี พร้อมคณะ นายประวิทย์ก้อนทองดี ผู้อำนวยการสำนักคณะกรรมการการเลือกตั้ง ประจำจังหวัดอุบลราชธานี ดำเนินการรับสมัครรับเลือกตั้ง สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุบลราชธานีวันแรก ณ สถานที่รับสมัครรับเลือกตั้ง สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุบลราชธานี ห้องประชุมศูนย์แสดงและจำหน่ายผลิตภัณฑ์โอท็อปเซ็นเตอร์ องค์การบริหารส่วนจังหวัดอุบลราชธานี โดยกำหนดให้มีการรับสมัครรับเลือกตั้งในระหว่างวันที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบเจ็ด ธันวาคมนี้ ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาที ถึง สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที และจะมีการเลือกตั้งในวันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแป ด กองกำลังสุรนารี โดยที่บัญชากองกำลังสุรนารี ได้รับแจ้งจากพลเมืองดีว่า มีการลักลอบนำรถจักรยานยนต์ข้ามไปยังประเทศเพื่อนบ้าน โดยไม่ผ่านพิธีศุลกากร บริเวณริมฝั่งแม่น้ำโขง ในพื้นที่อำเภอเขมราฐ จังหวัดอุบลราชธานี จึงจัดกำลังพลจากหน่วยเรือรักษาความสงบเรียบร้อยตามลำแม่น้ำโขง เขตอุบลราชธานีตรวจสอบพื้นที่ดังกล่าว สามารถตรวจยึดรถจักรยานยนต์ยี่ห้อ ฮอนด้ารุ่นเวฟไอสีแดงหนึ่งคัน และ ฮอนด้ารุ่นเวฟไอสีขาวแดงอีกหนึ่งคัน ไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียน ปัจจุบันหน่วยได้ส่งมอบของกลางให้กับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เพื่อดำเนินการตามกฎหมายต่อไป ศูนย์การเรียนรู้ยางน้อย มหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานี ตั้งอยู่ที่ตำบลเกาะเอ อำเภอเขื่องใน จังหวัดอุบลราชธานีพร้อมให้บริการนักศึกษาบุคลากร และชุมชน ทั้งสนามกีฬาต่างๆ ห้องเรียน ห้องประชุม อาคารที่พัก ฟาร์มเกษตร แปลงผักปลอดสารพิษ ตลอดจนกิจกรรมค่ายลูกเสือ เส้นทางศึกษาธรรมชาติ นอกจากนี้ยังมีร้านค้าสวัสดิการ ร้านอาหาร ร้านกาแฟ พร้อมเปิดให้บริการทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานี โดยนักศึกษาวิชาเอกดนตรีศึกษา คณะศึกษาศาสตร์จำนวนสามราย นายเจตพิพัฒน์พิมพ์ประจิต นายนันทภพยืนยิ่ง และนายอานนท์เสียงล้ำ ได้รับรางวัลชนะเลิศถ้วยพระราชทานจำนวนห้าถ้วยรางวัล ในการประกวดดนตรีไทยภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ประเภทวงดนตรี และประเภทเดี่ยวเครื่องดนตรีไทย และขับร้องประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และ สองพันห้าร้อยหกสิบหก พร้อมเข้าเฝ้าทูลละอองพระบาท สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี รับถ้วยพระราชทาน ณ หอประชุมกาญจนาภิเษก มหาวิทยาลัยขอนแก่น เมื่อวันที่ สิบแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมา วันเด็กปีนี้มาท่องอวกาศไปกับงาน Sunee Kids Day Show ตลอนตะลุยอวกาศพิชิตภารกิจจักรวาล สนุกสุดท้าทายไปกับภารกิจจักรวาลมากมาย อาทิ กิจกรรมยิงกระสวยอวกาศ สำรวจดวงจันทร์ ฐานดาวลูกไก่ แต่งกายชุดอวกาศ อุโมงค์อวกาศเรืองแสง เทคโนโลยี วี อาร์ และสิ่งประดิษฐ์วิทยาศาสตร์ มุมวาดภาพระบายสีปูนปลาสเตอร์ และกิจกรรมการแสดง พร้อมเล่นเกม แจกของรางวัลอีกมากมายเริ่มตั้งแต่วันที่ แปด ถึง สิบสอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ ลานกิจกรรมชั้น สี่ สุนีทาวเวอร์ ขอเชิญชวนน้องๆ ร่วมประกวดร้องเพลงไทยลูกทุ่งระดับประถมศึกษา และระดับมัธยมศึกษา ร่วมขับขานตำนานเพลงเมืองอุบลราชธานีศรีศิลป์ ชิงถ้วยรางวัล ผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานี และทุนการศึกษา ในงานประจำปีจังหวัดอุบลราชธานีประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด รับแสงแรกแห่งตะวัน สีมหัศจรรย์แอทอุบลราชธานี สมัครตั้งแต่บัดนี้ถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด